สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับมา
โอ้โหรถใหม่เอี่ยม
แล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับโอ้
เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่สะอาดเลยนะคะ
ปิดท้ายขบวนนะครับ
โอ้
ปิดท้ายขบวนนะครับ
สะอาดสะอาดเลยนะคะ นี่นะคะ FC ทุกคน
นะครับ นี่นะครับปิดท้ายขบวนเลยนะครับ FC
จุดจบนี้ เห็นไหมสะอาดเลยนะคะ FC เอี่ยมเลย ตั้งรอเลยแอป
นะครับ
เราได้ทำงาน
ปิด
เห็นไหมรถจริงๆด้วยนะคะนี่
ลุงพันธ์นะครับ ปิดท้ายขบวนนะครับมา
จะไม่มาม่าไวๆนะคะช่วงนี้
ก็รอ
นะครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เนาะครับผมเนาะ
FC ทุกท่านนะครับ
กินมาม่าไวๆ
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ
ผมกินหมูกระทะ
นี่ค่ะ ปิดท้ายขบวนนะคะ
เมื่อวานแถวบ้านก็มีคน
นะครับปิดท้ายขบวนแล้วนะครับ FC
ตีนวาน ราคา
เราจะได้จบคลิปนี้อย่างสมบูรณ์นะฮะ <laughs> ถ้าคลิปนี้
เอามะนาวสดบีบน้ำดื่มก็ได้
ไม่มีนายพันมาถึงบ้านนะคะ ก็จบคลิปไม่ได้นะคะ FC ทุกคน
ก้าวอยากกินกาแฟ อยากกินของที่มัน ต้นเขาไม่ได้กินครับพี่สายชนพวก น้ำอัดลมพวกกาแฟผมไม่ได้กินเลยนะครับผม
ใครก็ห่วงลุงพัน
เดี๋ยวจะมีลุงพันธุ์มาแล้วเด้อ
<laughs> กินอะไรคะ
อ่านแชทบอกท่านเดี๋ยวผมขอเลื่อนไปข้างล่างนะครับอ่านแชทไม่ทัน
ลงคลิปตามหา ไทยบ้านนอกเลยค่ะจุดจบนายพัน
ก่อนนะครับจะ
ว่าสั่งว่า
ให้ผมก็โทร
เตรียมเลยนะดู
นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ FC ทุกท่าน
อาบน้ำยัง ไปกินข้าวเย็นแล้ว คือไปกินข้าวเย็น
การ
โมเข้าของ
นอนหลับ
อ่า
แล้ว
โอ้ลุง
เจ้าไปลงอยู่ใสมานี่
ฮะ
ไปลงอยู่ไหนมาครับ
เจ้าไปลงอยู่ใสมานี่
โอ้มาได้ลงอีสาย
โอ้ยข่อยนึกว่าแต่เจ้าไปติดผู้สาวที่ใดเนาะนี่เนี่ย ที่ยังมาฮอดถึงบ้านนี่เนี่ย
เหรออ๋อไปติดสาวที่ไหนมาใช่ไหม
เย็นก็ไม่ได้
ฮะ
ลุงแกไปติดสาว
อ๋อพี่ชายข่อยเราไปติดสาวที่ใดนี่เนี่ย
กินน้ำเย็นครับ
อ๋อเหรอ
ส่วนมากผมจะซื้อน้
เออ
เจ้า
ำเปล่าขวดในร้านมะต่อยเนี่ยนะครับผม
อืมนี่
เก๋นะคะ ขอบคุณนะคะ FC ที่ยังรอด้วยกันนะคะ
นะครับ FC ก็ FC เขาบ่นถึงลุงว่าทำไมลุงมาช้าจัง
โอ้เราก็ค่อยมา
อ๋อก็ถามถึงว่าเอ๊ะทำไมลุงพันธุ์มาช้าจังเลย
เราไม่ได้กลับ เหรอ
ครับ
มาแล้วก็ไป
เอาไปลงอยู่ใสไปลงอยู่ใส
ฮะ
ไปลงอยู่ใส
FC ของพี่แอนเขาอยากรู้คำตอบ
ไม่ได้ลงอยู่ไหนก็
อืม
ไอ ตอนออกมาครั้งแรกเราเลี้ยวผิดทางเฉย
อ๋อเลี้ยวผิดทางนะฮะ
เดี๋ยวติดตาม
ๆเราก็เลี้ยวกลับคืนมาใหม่ก็ประมาณ ไหน กิโลนึงนี่แหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุ้ณกาญจนานะครับผม
โอ
คือไปกลับก็โดนไป2 โล
เราไม่รู้แต่ก้าวรู้ฮ่าฮ่า นะครับผม
จะขึ้นก็กลัวเปื้อนอีกนะคะผมเพิ่งไปฉีดมา
เรายืนข้างลุง คุณป้า ข้างในหนูดอลเลอร์นะครับ เราได้แต่ดูและให้กำลังใจน้องนะครับผมขอบคุณครับพี่หมอพลอย
บ่ฮอดแต่ถึงบ่
เวลานั้นกินน้ำเยอะๆเลยนะผมเนาะ
ค่ะพี่ไว้ตะเถียนขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ พี่ไทยบ้านนอกก็เอารถมาส่งลุงเรียบร้อยพร้อมทั้งตังเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม ลุ
FC ทุกคนนะคะ
งพันธ์นะครับนำรถมาส่งลุงพลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ
สบายใจได้นะคะตอนนี้ จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบอย่างสมบูรณ์นะคะ
ต้องอ่านบอดี้นะ ถ้ามาได้อ่านได้บอกอ๋อ อันไหนพออ่านได้ผมก็อ่านนะครับเนาะ อ่านได้แค่กดไลค์กดแชร์นะคะกรุณาเพื่อเป็นรายได้ให้น้องนะครับผมขอบคุณครับ
แตง
YouTube
ครับ ก็หลังจากที่ลุงพันธ์มาถึงนะครับ ก็เก็บสัมภาระ
ยูทูบเบอร์หลายนะ
เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ
ที่มาวิ่งกับลุงได้
ว่าสร้างว่าหลายสบาย
ดู ช่องนะน้องก้าวบอก ครับผม น้องก้าวเข้าบ้านใครอยู่ เช่าบ้านใครอยู่ครับ บ้านพี่พอลลี่ครับผม เช่าบ้านของพี่พอลลี่อยู่ตรงสวนยางนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะ
นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณนะคะ อย่าเอาน้องไปดราม่าเลย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
สวัสดีคุณจีนะ
ลุงพันธ์ก็นำรถกลับมาเก็บไว้ ที่เดิมแล้วนะครับนะมาแล้วมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
ตัวระบายเหมือนกันค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ